ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ทุกท่านค่ะ ฝนตกทั้งคืนเลยค่ะ ทั้งคืนทั้งเช้าเลยค่ะ เมื่อวานนี้ก็ถ่ายคลิปไปก็เห็นลูกค้าบอกว่าไม่ได้ยินเสียงเลยคุณแม่ค่ะ ฝนมันตกค่ะ นี่ก็ตกแต่ว่ามันเริ่มมันก็เริ่มซาไปหน่อยแล้วค่ะ เริ่มปล่อยๆปปิปล่อยๆค่ะ ค่ะเดี๋ยวคุณแม่มี มีเสื้อค่ะ ที่มองเห็นด้านหลังนี่ค่ะ เป็นเสื้อ เมื่อวานไม่รู้ว่าลูกค้าไม่ได้ยินเสียงหรือยังไงค่ะ ก็คุณแม่ก็ เลยทำคลิปใหม่ค่ะ ค่ะเป็น ค่ะเป็นเสื้อค่ะ เสื้อตัดไอแบบ คุณแม่ใส่ให้ดูเมื่อวานนี้ค่ะ เป็นเสื้อคลุมค่ะ ค่ะเป็นผ้าใหม่เลยนะคะ เสื้อคลุมนะ คุณแม่ คุณแม่เอาออกเลยค่ะ ราคาอยู่ที่หนึ่งพันบาทนะคะ เมื่อวานคุณแม่ขายพันสามนะคะ วันนี้แม่ขายขาดทุนนะคะ หนึ่งพันบาทค่ะ ขายหนึ่งพันบาทเดียวค่ะ เพราะว่า ไอ้เมื่อวานนี้ไม่รู้ว่า ไม่ได้ยินเสียงพูดของคุณแม่ก็ไม่รู้ค่ะ ลูกค้าบอกว่าไม่ได้ยินเสียงค่ะ ค่ะ เป็นเสื้อคลุมค่ะ คุณแม่ใส่ดูแล้วค่ะ เป็นเสื้อคลุมนะคะหนึ่งพันบาทค่ะ เป็นผ้าใหม่นะคะ ไซส์สี่สิบสองค่ะ รุ่นคุณแม่ใส่พอดีนะคะ ค่ะ ด้านหลังนะคะ เป็นผ้าใหม่ค่ะ เป็นผ้าใหม่ เป็นเสื้อคลุมนะคะ ขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ค่ะ หนึ่งพันบาทค่ะ ค่ะ คุณแม่เซลไปเลยนะคะ อันนี้ เพราะว่าเสื้อคลุมนี้มันก็ก็ใหญ่ใหญ่หน่อยก็ไม่เป็นไรหลวมหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะ ค่ะ เพราะว่าเป็นเสื้อคลุมค่ะ อันนี้ก็ไซส์สี่สิบค่ะ นี่ก็หนึ่งพันบาทนะคะ เซลไปเลยค่ะ หนึ่งพันบาทค่ะ เป็นเสื้อคลุมนะคะ ค่ะ เป็นลายสโลงสวยค่ะ ค่ะ หาราคานี้ไม่มีนะคะ หนึ่งพันบาท เป็นผ้าใหม่ด้วยค่ะ หนึ่งพันบาทค่ะ ค่ะ คุณแม่ขายของ คุณแม่ใจเย็นแต่ขายของใจร้อนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวคุณแม่ใส่ให้ดูค่ะ อ่า นี่ก็ สี่สองค่ะ ไซส์สี่สองค่ะ นี่ค่ะ เป็นเสื้อคลุมค่ะ อากาศหนาว อากาศเย็นขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้นะคะ รหัสหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็ไซส์สี่สองเท่ากับคุณแม่ค่ะ นี่ก็หนึ่งพันบาทค่ะ ใส่ขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้หรือคลุมเดินทางเวลาเรา มันเป็นเสื้อไหมค่ะ ทำยังไงก็สวยค่ะ เสื้อไหมค่ะ เป็นราคาหนึ่งพันบาทนะคะ นี่ก็ไซส์สี่สิบสองนะคะ ค่ะ เป็นเสื้อคลุมแบบนี้ค่ะ จะติดรังนมก็ได้ค่ะ ไม่ติดก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่ารุ่นรุ่นของคุณแม่ใส่พอดีค่ะ ไซส์สี่สิบสองค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่หนึ่งพันบาทนะคะ เป็นเสื้อใหม่ เป็นผ้าใหม่นะคะ ค่ะ ที่เอามาตัดนี่เป็นผ้าใหม่ค่ะ มันจะหลากสีก็ เพราะว่าเขาจะคุณแม่จะบ้านนี้จะซื้อเม็ดหนึ่ง บ้านนี้จะซื้อเม็ดหนึ่ง คุณแม่ก็เก็บสะสมไว้ แล้วก็ให้ช่างมาตัดค่ะ มันก็เลยได้ ค่ะ มันมันก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ เพราะว่าถ้าไม่ ถ้าไม่เราตรงนั้นเม็ดตรงนี้เม็ดก็สีมันมาแมทกันนะคะ มันก็คล้ายๆกันค่ะ สวยค่ะ หนึ่งพันบาทค่ะ ไซส์สี่สิบสองนะคะ ค่ะ คุณแม่ไม่ใจร้อนแต่ขายของใจร้อนนะคะ ค่ะนี่ค่ะ เป็นเสื้อคลุมค่ะ รหัสหนึ่งค่ะ หนึ่งพันบาทค่ะ ลูกค้าซื้อไปซื้อต่ออีกนะคะ วันนี้นะคะ ค่ะนี่สีม่วงค่ะ คลุมสีม่วงก็สวยนะคะ ม่วงพาณิชย์ค่ะ สวยค่ะ ใส่ออกไปเวลาคลุมขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้นะคะ ค่ะ คลุมเดินทางค่ะ ผ้าไหมใส่แบบไหนก็สวยค่ะ หนึ่งพันบาทราคาเซลล์พิเศษแล้วค่ะ วันนี้เซลล์แล้วค่ะ เซลล์ออกแล้วค่ะ นี่ก็ของช่างฝากตัดค่ะ ถามเขาแล้วเมื่อวานแม่ขายพันสองไม่มีคนตอบรับ วันนี้ขายพันหนึ่งถามช่างแล้วว่าพันหนึ่งขายไหมคุณแม่ขายพันหนึ่งแล้วเขาบอกว่าขายไปคุณแม่ ค่ะอ่าหนึ่งพันบาทค่ะ นี่ก็เป็นตัดไซส์สี่สิบสองเหมือนกันค่ะ เซลล์แล้วค่ะ เซลล์เสื้อคลุมแล้วค่ะหนึ่งพันบาทค่ะ ค่ะใส่สวยนะคะ ท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณแม่มาตลอด บุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ